สวัสดีครับ วันนี้เช้าที่สดใส แต่เช้าๆแล้วครับวันนี้ โอ้ลุกไม่เห็นตำรวจพี่น้องเลย คันแดงเราจะเปลี่ยนสเตอร์รถนะครับ สั่งสเตอร์หลังมา คันร้อยยี่สิบห้า ก็จะทำความสะอาดเครื่องครับ ตั้งวาล์ว ดูโซ่ตั้งวาล์ว จะขัดว่าจะสีใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็จะตั้งวาล์วก็จะลองเฮ็ดเบิ่งครับ แต่เรียนมาจบมายังไม่เคยเฮ็ดแต่เทื่อเลย จะลองใหม่เพิ่งตื่น มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตามสภาพ คณะก็เปลี่ยนสเตอร์นะครับบริคีโดนแล้วสเตอร์ลังเบิด ก็จะเก็บจากเครื่องซะก่อนครับ เก็บจากเครื่องเดี๋ยวจะมาภายนอกที่หลังนะครับผม ก็ติดตามดูกันไปนะครับ